สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องใหม่เนาะ เมื่อครั้งที่แล้วเป็น Present Simple Tense นะคะ แต่สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ Present Continuous Tense นะคะ Present Continuous Tense คืออะไรนะคะ Present Continuous Tense คือเป็นประโยคที่บอกว่ากำลังกระทำนะคะ เป็นประโยคที่การแสดงกิริยาอาการนั้นกำลังกระทำอยู่ในขณะที่พูดอยู่ เช่นตอนนี้ครูบอกว่าครูกำลังสอนอยู่นะ ครูกำลังสอนอยู่ก็เป็นประโยคเป็น Present Continuous Tense นะคะ หรือ กิริยาอาการนั้นเกิดขึ้นหรือกระทำในช่วงเวลาปัจจุบัน นะคะ ก็คือเป็นประโยคที่ บ่งบอกถึง เวลาที่เป็นปัจจุบันนะคะขณะกำลังพูดอยู่หรือครูกำลังสอนอยู่นะคะ สรุป เรามาดูโครงสร้างของ ประโยค Present Continuous Tense นะคะ โครงสร้างของ Present Continuous Tense คือนะคะ อันดับแรกเลย subject เห็นไหมใน ตัวอย่างที่ครูให้มาตัว S คือ subject subject คือกลุ่มพวกไหนคะจำกันได้ไหม I you we they he she หรือ it หรือสรรพนามนะคะ ที่เป็นรูปของเอกพจน์หรือพหูพจน์ในรูปอื่นๆนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb to be นะ subject ประธานตามด้วย verb to be verb to be นะคะ ในที่นี้นะก็จะเป็น is am หรือ are ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะ is am หรือ are นะคะ verb to be นักเรียนจำได้ไหมว่าเราใช้ประธานกับ verb to be ตัวใดบ้างนะคะ ประธานกับ verb to be ที่ใช้จำง่ายๆเลย am นะคะ am เนี่ย ถ้าเราจะใช้กับประธาน เราใช้ am นะ I am นะ am ถูกใช้กับประธานตัวเดียวเท่านั้นคือ I นะคะนักเรียนจำง่ายเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนเลย ต่อไป verb to be คือ is นะคะ is เนี่ยเราใช้กับประธานที่เป็นอยู่ในรูปของเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะคะ กลุ่มพวก he she หรือ it นะคะ he she หรือ it ใช้กับ verb to be คือ is นะคะ หรืออาจจะเป็นชื่อคนเป็นชื่อสัตว์ เป็นอะไรที่เป็นสิ่งเดียวคนคนเดียวนะคะ เราก็ใช้ is นะ verb to be is นะคะ ส่วน verb to be are คือกลุ่ม นะใช้กับประธานที่อยู่ในรูปของพหูพจน์ เช่น you we หรือ they หรือชื่อคนที่มีตั้งแต่2คนขึ้นไป เช่น Tom and Mike เห็นไหมคะ เราจะมี and มาเชื่อม Tom and Mike Tom หนึ่งคน and เข้ามาเชื่อมนะคะ เป็นคำเชื่อม แล้วก็ Mike อีกหนึ่งคน รวมเป็นสองคนนี่ถ้าโจทย์มีลักษณะแบบนี้ นักเรียนก็ใช้ verb to be คือ are ได้เลยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 คือกิริยาที่เราจะต้องนำมาเติม ing นะคะ รอบที่แล้วเติม ses เนาะ อันนั้นเป็น present simple แต่อันนี้เป็น continuous เราจะนำคำกริยามาเติม ing กัน นะคะ ซึ่งหลักการเติม ing ที่คำกริยาเนี่ยมีอยู่ง่ายๆ มีอยู่ 5 หลักการนะคะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างนักเรียนไปดูกันเลยค่ะ
แค่นี้เหรอ
หลักการคำเติม ing ที่คำกริยานะคะ 1. ถ้าเป็นคำกริยาทั่วไป นักเรียนก็สามารถที่จะเติม ing ได้เลย เช่นนะตัวอย่างที่ครูให้มา sleep นะคะ sleep sleep นะคะ นอนนะคะ ถ้าบอกว่ากำลังนอนนะคะ เราจะเติม ing ได้เลยนะคะ เป็น sleeping นะคะ หรือคำว่า eat กินนะคะ ถ้าบอกว่ากำลังกินเราก็เติม ing เป็น eating นะคะ หรือ drink ที่แปลว่าดื่มนะคะ เป็น drinking นะคะ go เป็น going หรือ fly เป็น flying หลักเกณฑ์ที่2นะคะ คือการเติม ing ที่คำกริยาที่ลงท้ายด้วย e เห็นไหมคะ ถ้าคำกริยานั้นลงท้ายด้วย e นะคะ จะมีหลักการเติม ing คือให้นักเรียนเนี่ยตัด e ทิ้งเลยนะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e ให้นักเรียนตัด e ทิ้งเลยนะคะ นักเรียนลองดูในตัวอย่างที่ครูให้ give give เห็นไหมคะ ที่แปลว่าให้ เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนทำอยู่ในรูปของ present continuous นะคะ นักเรียนก็เอาหลักการง่ายๆ อันนี้กริยา give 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 ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ทิ้ง นักเรียนก็จะได้ g I v แล้วเติม ing เห็นไหมคะ การที่ตัด e ทิ้งนะคะ นักเรียนไม่ต้องเอา e มาใส่เลยนะคะ ก็คือสามารถเติม ing ได้เลย หรือตัวอย่างอื่นๆนะคะ เช่น ride r i d e ride ที่แปลว่าขี่นะคะกำลังขี่นะคะ นักเรียนตัด e ทิ้งเลยเป็น riding นะคะ come มากำลังมาคือ coming นะคะ take นะคะก็เป็น taking นะคะ หรือ drive นะคะ เป็น driving make เป็น making หรือ write เป็น writing ถูกไหมคะ อันนี้ง่ายๆเลยลงท้ายด้วย e ตัด e ทิ้งแล้วเติม ing เลยค่ะ ร้อยเนาะทั่วไป2กิริยาที่ลงท้ายด้วย e 3กิริยาที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียวนะมีสระตัวเดียวมีตัวสะกดตัวเดียวนะคะถ้ากิริยานี้มีสระตัวเดียวมีตัวสะกดตัวเดียวนะคะวิธีการก็คือให้นักเรียนเพิ่มตัวสะกดตัวท้ายของคำนั้นไปอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ing นักเรียนดูเห็นไหมคะคำที่ครูลองให้มาดูเป็นตัวอย่าง S I T sit ที่แปลว่านั่งเห็นไหมคะ S เป็นพยัญชนะนะคะ I เป็นตัวสะกด T เป็นI เป็นสระและ T เป็นตัวสะกดเห็นไหมคะมีสระกี่ตัว1ตัวคือ I T เป็นตัวสะกดกี่ตัว1ตัวคือตัว T เห็นไหมคะ ถ้าอันนี้นะคะนักเรียนก็เอาตัวท้ายของคำ นั้นมาเติมเพิ่ม1ตัวนะคะตัวอย่างคือ sit S I T sit ตัวท้ายของคำว่า sit คือตัว T นักเรียนก็เพิ่มตัว T ต่อท้ายเข้ามาอีก1ตัวแล้วเติม ing นะคะลองดูคำอื่นๆนะคะเช่น run R U N R เป็น พยัญชนะ U เป็นสระ N เป็นตัวสะกดเห็นไหมคะมีสระกี่ตัวคะ1ตัวคือตัว U เห็นไหมคะมีตัวสะกดกี่ตัวคะ1ตัวคือ N นะคะฉะนั้น R U N run เห็นไหมคะเราเอาตัวสะกดตัวท้ายของคำว่า run เพิ่มไป1ตัวคือตัว N เห็นไหมคะก็จะได้เป็น running เห็นไหมคะ cut ที่แปลว่าตัดก็เป็น cutting put putting swim swimming get getting หรือ stop เป็น stopping เห็นไหมคะนักเรียนไม่ต้องสนว่า พยัญชนะจะเริ่มด้วยกี่ตัวแต่ให้นักเรียนดูว่ามีสระเพียง1ตัวและมีตัวสะกดเพียง1ตัวและเอาตัวสะกด ตัวท้ายสุดมาเพิ่ม1ตัวแล้วค่อยเติม ing ค่ะ
ฟังไหม
ไม่ฟัง
เผื่อมันมีสะดุด
ไม่มี นะคะหลักการที่4นะคะคือคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie จำให้ดีนะคะ ie ไม่ใช่ e นะ e อันนั้นเป็นด่านแรกอันนั้นเป็นอีกกฎหนึ่งแต่กฎข้อนี้คือกิริยาที่ลงท้ายด้วย ie นะคะหลักการง่ายๆให้นักเรียนเนี่ย เปลี่ยน ie เปลี่ยนในที่เนี้ยนักเรียนตัดไปเลยเหมือนกันนะคะ ie ให้เป็น y ก็คือตัด ie ออกเลยแล้วก็ทำไมคะใส่ตัว y เพิ่ม เข้าไป1ตัวแล้วถึงเติม ing นักเรียนดูนะดูคำตัวอย่างที่ครูให้มา die d I e เห็นไหมคะ die ตัวนี้ซึ่งแปลว่าตายนะคะกำลังจะตายนะ D I E เราสะกดใหม่ว่ายังไง D เห็นไหมคะพอถึง I E เราใส่ไปไหมเราไม่ใส่ตัดทิ้งเลยนักเรียนตัดทิ้งแล้วเอาอะไรมาใส่เอา y มาใส่ เห็นไหมก็จะเป็น d y แล้วเติม ing เห็นไหมคะก็จะเป็น dying นะคะหรือคำว่า lie l I e เหมือนกันที่แปลว่าการนอนเหยียดยาวลงไปนะคะก็จะเป็น L I E ให้ตัด I E ออกก็เป็น L Y I N G นะคะ หรือ tie ที่แปลว่ามัด T I E เห็นไหมคะ เราจะไม่เอามาใส่ไว้เลย ก็จะเป็น T Y แล้วเติม I N G ค่ะ ก็หลักการเติม ing ข้อสุดท้ายนะคะ คือกฎที่มีอยู่ว่าคำกริยาที่มีสองพยางค์ที่ออกเสียงหนักพยางค์หลัง ให้นักเรียนเพิ่มตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้วเติม ing อันนี้ก็จะคลับคล้ายนะคะ กับคำกริยาที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียวนะคะ อันนี้จะคล้ายๆกันนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ admit admit นะคะ คือการส่งต่อเห็นไหมคะ admit ad ad เป็นพยัญชนะนะคะ m admit อีกหนึ่งคำ ad เป็นหนึ่งคำนะคะ mit อีกหนึ่งคำ mit m I t m พยัญชนะ I เป็นสระและ t เป็นตัวสะกด เราจะเพิ่มตัวสะกดตัวท้ายคำนั้นคือตัว t เข้ามาอีกหนึ่งตัว ในที่นี้คำว่า admit เราเพิ่มตัว t เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เติม ing refer refer ส่งต่อเห็นไหมคะ re re หนึ่งคำ fer f e r fer เป็นอีกหนึ่งคำนะคะ refer f e r refer ตัวนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มตัว r เห็นไหมคะเพราะมีตัว r ลงท้าย เราเพิ่มตัว r เข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้วก็เพิ่มเติม ing ลงไป begin นะคะ การเริ่มต้นนะคะ b คำหนึ่ง gin คำหนึ่งเห็นไหมคะ begin g เป็นพยัญชนะ I เป็นสระและ n เป็นตัวสะกดไหมคะ เราเพิ่มคำท้ายไปอีกหนึ่งตัว ในที่นี้กิน ลงท้ายด้วย n เห็นไหมคะ เราก็เลยเพิ่มตัว n ไปอีกหนึ่งตัวเป็น beginning เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักการง่าย ๆนะคะ ที่นักเรียนจะต้องได้ลองทำในแบบฝึกหัดนะคะ หลักการเปลี่ยนนะคะ การเติม ing นะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะสองอันนะคนละเฟรมนะสองเรื่องนะ